เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน การทำงานให้สัมฤทธิ์ผลเป็นที่พึงปรารถนา คือการทำความตั้งใจ จะต้องอาศัยความรู้เพียงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยความสุจริต ความบริสุทธิ์ใจ และความถูกต้องเป็นธรรมประกอบด้วย พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนทุกคน ล้วนแล้วแต่มีความคิด แต่เราจะคิดอย่างไร เพื่อให้บ้านเมืองของเรามีความเจริญ นั่นคือคิดแต่ในทางที่ดี คิดจะช่วยสร้างสรรค์ให้ชาติเจริญก้าวหน้าต่อไป คำว่าคิดดี คือคิดอย่างสุจริต สุจริตแบ่งออกเป็นสองประการ คือสุจริตทั้งกาย และสุจริตทั้งใจ หากเราสามารถที่จะสุจริตใจได้ สุจริตกายได้ เราก็จะสามารถได้ความประพฤติที่ดีที่กลั่นออกมาจากความคิด ที่พินิจจากความประพฤติ ดังนั้นคนทุกคนในบ้านเมืองล้วนแล้วแต่มีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป คนทุกคนจะทำหน้าที่ทุกอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้ คนในสังคมมีหลายหน้าที่ มีหลายบทบาท ดังนั้นเราจึงต้องทำหน้าที่ของแต่ละบุคคลให้ถึงพร้อมและสมบูรณ์ที่สุด หากเราคนไทยได้น้อมนำตาม ขออภัยครับ ได้ตามรอยพระยุคลบาทจากพระบรมราโชวาทข้างต้น นั่นหมายถึงเราได้ร่วมกันทอแสงแห่งปัญญา จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นดวงประทีปแห่งแผ่นดิน ที่จะทวีแสงและส่องประกายอย่างโชติช่วงชัชวาลอย่างแท้จริง เพียงเท่านี้หากเราทุกคนได้รู้คิด รู้สุจริต รู้หน้าที่ บ้านเมืองย่อมเจริญอย่างแน่นอน พระจากฟ้ามาประทับเพื่อดับทุกข์ พระเสริมสุขสร้างสรรค์ทางสดใส ดุจร่มโพรากพึ่งเย็นชื่นใจ ดุจร่มไทรแผ่ร่มพระบารมี ขอบคุณครับ